ท่านผู้ว่าจะเข้าไป ห้องเนี้ยห้องเดิม
เราเป็นเป็นเป็นไป บ้านเก่าครับจะเป็นบ้านเก่าครับพ่อแม่ลูกครับ
มีลูกด้วย
ครับ
แล้วมีท่าชัยอีก แล้วเห็นขายก็ไม่ได้ราคาเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอไม่รู้ไหมเนี่ยสินค้าเกษตรจะโทษหนักกว่าลักของธรรมดาอีกนะ
ครับ
ใช่ป่ะอืม อยู่ตั้งสามตำบลไม่ใช่เหรอใช่ไหม เห็นดูแล้วมีตั้งแต่ส่งให้ส่งที่ร้านนี้
วนอยู่ร้านของร้านเลยครับ
รู้จักกันหรือไง
ไม่รู้จักครับ
ครับประเด็นพี่น้อง ชาวชัยนาทนะครับพี่น้องสื่อมวลชนมา ให้ข้อมูลนะครับหรือแถลงข่าววันนี้นะครับก็เนื่องจากว่า ทางเจ้าหน้าที่ ชัยนาทนะครับทางหัวหน้าสัมผ่อนนะครับแล้วก็ ฝ่ายปกครองนะครับซึ่งมีท่านนายอำเภอได้ร่วมกันจับกุม นะครับ ผู้ต้องหาลักทรัพย์สินซึ่งเป็นสินซึ่งเป็น <coughs> ของด้านการเกษตรนะครับพร้อมหอยโข่งนะครับมีคันโยกของ บ่อบาดาล นะครับรวมทั้งมีมูลและก็ตำบลท่าชัย นะครับดำเนินการทั้งหมดก็หกครั้งในพื้นที่นะครับก็เป็นความ ร่วมมืออย่างดียิ่งตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อนได้ชี้แจงในรายละเอียดเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ครับได้รับทราบท่านผู้ว่าได้กำชับนะครับทางผมมานะครับว่าเป็นการลักทรัพย์เครื่องมือการเกษตรได้จาก ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะซึ่งท่านผู้ว่าได้สั่งการไป นะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับชาวบ้านที่ประกอบเกษตรกรรมด้วยกัน
ไปขโมย ที่ โรงเพาะข้าวหมู่สี่ปันกล้วยหมู่สามครับ จุดที่สามคือที่ หมู่หกธรรมมูลเป็นหอยโข่ง ปั๊มหอยโข่งครับที่ใช้ดูดน้ำครับ ในการใช้ ขนย้ายทรัพย์ทรัพย์สินที่ขโมยไปครับ ส่งขายตามร้านของเก่าครับ
อ๋อที่ใส่รถข้าวใช่ อันไหนแพงสุด
น่าจะ ตัวนู้น
อันนี้มันเยอะ
มันยกได้ไง เอาผู้สื่อข่าวสี่คนที่ยกให้ขึ้นดิ
จริงอ่ะ
จริง ไม่มีทางครับ
โอ้ย
ค่าแรงก็ประมาณสองพันห้า ไม่น่าจะเกิน
ขายได้สามพันหรือสี่พันมั้ง
ขายสี่ร้อยครับ เห็นพี่แก๊ปบอกขายสี่ร้อย
เออสี่ โอ้โห หนักมาก แล้วอันนี้ก็ไม่ทำอะไร
อ๋ออันนั้นคาดคาดครับจริงๆมันยาวแล้วมันถูกตัด
ขาด ง่าย
คือมันตัดแล้วมันจะยกขึ้นมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยแบบว่าคนที่
ก็คิดอย่าง
หนักอย่างเงี้ยนะ
คิดอย่างพี่แหม่มอะนะแต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะ
อ่า อ่า
คนมันต้องการอ่ะ
บอกได้ไหมว่า ขายแล้ว
อ๋อก็ สองคนผัวเมียไม่มีงานทำ ไม่มีงานทำ